ป้าใช่ร้านน้ำจิ้มผีบอกใช่ไหมคะ
จะเรียกแบบนั้นก็ได้นะ
อร่อยมากเลยค่ะแม่ค้า
แค่ลูกชิ้นปิ้งเนี่ยนะ
พูดแล้วฉันอยากกินอีกเลยเนี่ย
กินแค่ไม้เดียวจะอิ่มเหรอ
ร้านนี้ใช่ไหมบางนาที่แกบอกอะ
สัญญา สัญญาอะไรคะ
ได้แล้วจ้ะ
อร่อยมากเลยค่ะแม่ค้าน้ำจิ้มสูตรนี้ทำยังไงเหรอคะ
บอกไม่ได้หรอกจ้ะเป็นสูตรน้ำจิ้มผีบอกน่ะ
อืมความลับสินะคะแล้วถ้าแบบนี้อยากกินอีกต้องไปหาซื้อได้ที่ไหนเหรอ
ขายอยู่แถวๆนี้ละจ้า
งั้นหนูขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดค่ะ
ได้จ้ะ
กินอะไรอ่ะ
แหม เรื่องกินเนี่ยตาไวเชียวนะหมวยแต่ขอโทษทีนะหมดแล้วอะ
โห ถ้าจะมากินยั่วกันแค่เนี้ย ทีหลังกินให้หมดก่อนค่อยเข้าห้องก็ได้นะ
ก็ฉันรู้ไงถ้าเอามาแกก็แย่งกินหมดก็เลยต้องชิงกินก่อนไง ไม่ต้องมาทำหน้าแบบนั้นเลยอืม ฉันซื้อมาเผื่อแล้ว
โอ้ยน่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะ อืม บางนาอร่อยอ่ะ ซื้อที่ไหนอ่ะ
แถวบริษัทเรานี่แหละฉันรอเขาปิ้งตั้งนานตั้งใจทำมาก
แค่ลูกชิ้นปิ้งเนี่ยนะ
ใช่แกต้องลองไปดูเองทั้งตอนเขาปิ้งแล้วก็ตอนตักน้ำจิ้มอ่ะ พูดแล้วฉันอยากกินอีกเลยเนี่ย
งั้นพรุ่งนี้พาฉันไปซื้อด้วยดิ รสชาติน้ำจิ้มมันแบบ พูดไม่ถูกอ่ะ รู้แค่ว่าอร่อย
อืมงั้นพรุ่งนี้ก็มาไวๆล่ะ
ขอโทษนะคะ มีใครจะทิ้งขยะไหมคะ ปุ้ยจะเอาลงไปทิ้งทีเดียวค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกเราลงไปทิ้งเอง
ค่ะ
แม่บ้านคนนี้ดูอายุเท่าๆกับพวกเราเลยนะหมวย
อืม ฉันก็เคยคุยกับเขานะ เห็นเขาบอกว่าอยู่กับน้องแค่สองคน ก็เลยต้องมาทำงานส่งน้องเรียนนี่แหละ
เขาขยันด้วยนะถ้าเป็นแม่บ้านคนก่อนเห็นโตพวกเราลกแบบเนี้ยนะบ่นพวกเราไปสามสี่วันแล้ว
อืม ดีแล้วที่ลาออกไปเราได้ปุ้ยมาแทนเนี่ยทำงานดีกว่าตั้งเยอะ เออบางนาฉันจะไปเอากาแฟอะไปไหม
อืมไปดิฉันไปด้วย เอ้า เธอ ชื่อปุ้ยเหรอ เห็นหมวยบอกว่าอยู่กันสองคนพี่น้องอะ
ค่ะ พ่อแม่ฉันเสียหมดแล้ว
เก่งจังอะทำงานเลี้ยงน้องด้วย แค่ฉันทำงานคนเดียวก็ไม่พอกินแล้ว
ยังจะชวนเขาคุยอีก เดี๋ยวงานเขาก็ไม่เสร็จหรอกบางนา
ที่แกยังชวนเขาคุยได้เลยอะ
ไปได้แล้วอยากกินกาแฟ
โอ๊ยไป
เอากี่ไม้ดีจ๊ะ
เอาสี่ไม้ขอแบบกรอบๆนะครับ
ได้จ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะ
อืมน้ำจิ้มเข้มข้นมากท่าทางจะอร่อยนะครับ
อร่อยสิ สูตรน้ำจิ้มผีบอกเลยนะ
ได้ยินแต่คนเขาพูดถึงเพิ่งจะมาได้ลองกินก็วันนี้แหละ
ได้แล้วจ้ะ สี่สิบบาท
ขอบคุณนะครับ
อ้าวซื้อลูกชิ้นที่ไหนมา
ก็แถวบริษัทเรานี่แหละ อร่อยนะเอาไหม
ไหนไหนไหนฉันชิมเอง
อ่ะ อืมไปซื้อเอาสิอยู่ข้างล่างนี่เอง
โอ้ยฉันก็แค่อยากรู้ว่าว่ามันเหมือนกับเจ้าที่บางนาซื้อมาวันก่อนไหม
อ่ะ ฉันแบ่งให้ลองชิมดูนะว่าเจ้าเดียวกันไหม
หืม ฉันว่าเจ้าเดียวกันแน่เลย
หืมบางนาไปซื้อกัน อามฉันคืน
ขอบคุณนะ
นั่นไงบางนา
เลือกได้เลยนะครับ
ร้านนี้ใช่ไหมบางนาที่แกบอกอ่ะ
ไม่ใช่อะแก ร้านนั้นเขาหาบเร่ขาย
อ้าว ทำไงดีอะแก แกอะ
ยืนซุบซิบอยู่นั่นแหละ จะกินไม่กิน ถ้าไม่กินก็อย่ามาบังหน้าร้าน
เออ เอาสองไม้ก็ได้ค่ะ
ก็แถวนี้แหละแก ร้านลูกชิ้นน้ำจิ้มผีบอกที่ฉันว่า
ไหนอะไม่เห็นจะมีเลย งั้นฉันกินของร้านเมื่อกี้ก่อนก็ได้ อือหือ น้ำจิ้มหวานมาก แกลองชิมดิ
หืม น้ำจิ้มก็ไม่อร่อยพ่อค้าก็ปากไม่ดีแกจำหน้าพ่อค้าร้านนั้นไว้เลยนะ
เออรู้งี้ไม่น่าซื้อมาเลย แต่อามันไปซื้อที่ไหนวะ
ลูกชิ้นไหมจ๊ะไม้ละสิบบาท
หนูเอาไม้หนึ่งค่ะ
กินแค่ไม้เดียวจะอิ่มเหรอ
หนูจะซื้อไปกินกับข้าวค่ะ พอดีตอนนี้หนูกำลังเก็บเงินอยู่ เลยต้องประหยัด
ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาพอดีเลย กินมาม่ากันไหม
วันนี้พี่ซื้อลูกชิ้นมากินด้วยกันนะ ลูกชิ้นร้านนี้มันดูน่าจะอร่อยดี พี่เลยซื้อมาให้
อือหือ อร่อยมากเลยอะพี่ พี่น่าจะซื้อมาอีกนะ
ได้ เดี๋ยวถ้าพี่เจออ่ะ พี่จะซื้อมาให้กินอีกนะ
พี่ปุ้ย พออยากหางานทำ พี่พอจะมีงานแนะนำไหม
ทำไมอ่ะพลอย พลอยอยากได้อะไร พลอยบอกพี่ได้นะ
พลอยไม่ได้อยากได้ พลอยอยากช่วยพี่ทำงาน
หมายความว่าไงอ่ะพลอยจะไม่เรียนหรอ
อืมพลอยว่าจะจบแค่ม หก ก็พอแล้ว
ไม่ได้นะพลอย มีโอกาสเรียนก็ต้องเรียนนะ เดี๋ยวพี่ส่งเอง
แต่พี่ปุ้ยก็มีโอกาสเหมือนกัน ยังเลือกทำงานก่อนเลย
ก็เราเหลือแค่สองคนพี่น้องอ่ะพลอย พี่อยากให้พลอยมีชีวิตที่ดีนะ
แต่พลอยไม่อยากเป็นภาระพี่นี่พลอยรู้นะว่าทุกวันนี้พี่เครียดเรื่องค่าใช้จ่ายมากแค่ไหน
งั้นเอาแบบนี้ไหมพลอย เสาร์อาทิตย์อ่ะพลอยค่อยไปทำงานพาร์ทไทม์ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็ได้นี่
ได้ค่ะ งั้นพลอยจะตั้งใจเรียน แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำงานพาร์ทไทม์เอา
ส่วนเรื่องค่าเทอมอ่ะเดี๋ยวพี่รับผิดชอบตรงนี้เองนะ
ถ้าพลอยเรียนจบปริญญาตรีพลอยจะหางานดีๆทำแล้วก็มาเลี้ยงพี่เองพี่จะได้ไม่ต้องลำบากนะ
ได้ไงล่ะไม่ต้องเลี้ยงพี่หรอกพี่อะทำงานเองไหวอยู่แค่พลอยดูแลตัวเองได้พี่ก็ดีใจแล้ว เนี่ยมัวแต่พูดมาม่าอืดหมดแล้วกินข้าวเร็ว หืมอร่อยนะเนี่ย
ตาขายลูกชิ้นต้องเลิกขายไปแล้วแน่เลย ฉันไปซื้อที่ไหนไม่เคยเจอเลย
อ้าวปุ้ย ไม่ไปกินข้าวเที่ยงเหรอ
พอดีห่อข้าวมากินค่ะ
วันนี้ห่อข้าวอะไรมากินล่ะ
ข้าวกับไข่ต้มค่ะ
อ่ะ นี่โรตีร้านเนี้ยอร่อยนะ ฉันให้
ไม่เป็นไรค่ะแค่ข้าวไข่ต้มปุ้ยก็อิ่มแล้ว
เอาไปเถอะนาฉันสองคนน่ะกินกันมาอิ่มแล้ว ฉันซื้อมาฝาก
ขอบคุณนะคะ
ไปทำงานก่อนนะ ไป
เดี๋ยวค่ะ เมื่อวานปุ้ยเจอร้านลูกชิ้นที่ขายแถวบริษัทด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าร้านเดียวกับที่หาอยู่หรือเปล่า
จริงเหรอ แล้วเธอได้ซื้อมากินไหม อร่อยหรือเปล่า
ปุ้ยซื้อไปให้น้องกินน้องบอกว่าอร่อยค่ะทั้งลูกชิ้นแล้วก็น้ำจิ้มเลย
หุยแก ใช่แน่เลยอ่ะ ทำไมคนอื่นเขาถึงเจอกันหมด ฉันไปหากี่รอบก็ไม่เจอ
งั้นเดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้าปุ้ยเจอปุ้ยซื้อมาฝากนะคะ
ถ้าเจอซื้อมาฝากด้วยนะ เดี๋ยวฉันให้เงินที่หลัง
ได้เลยค่ะ
ทำไมฉันไม่เคยเจอเลยเนี่ย ลางานไปดูกันไหม
เวอร์น่ะ ไปทำงานได้หรอกไป
ก็ฉันอยากกินนี่
วันนี้เอาลูกชิ้นกี่ไม้ดีจ๊ะ
ป้าคะ ป้าใช่ร้านน้ำจิ้มผีบอกใช่ไหมคะ
จะเรียกแบบนั้นก็ได้นะ
งั้นหนูเอาชุดละสามไม้สองชุดค่ะหนูจะไปฝากเพื่อนที่บริษัทส่วนของหนูหนูเอาแค่ไม้เดียวพอค่ะ
ถ้าทางจะเป็นคนดีนะเรา
หนูได้ยินเพื่อนที่ออฟฟิศบอกว่าลูกชิ้นร้านป้าอร่อยแล้วหาร้านป้าไม่เจอหนูเลยจะซื้อไปฝากค่ะ
งั้นของหนูป้าแถมให้หนึ่งไม้นะกลัวหนูจะกินไม่อิ่ม
ขอบคุณค่ะ ป้าดูตั้งใจทำมากเลยนะคะหนูเห็นร้านอื่นเขารีบปิ้งรีบทอดให้เสร็จเพื่อที่จะได้ขายไวๆ
ของอร่อยต้องใจเย็นๆ ค่อยๆปิ้ง ไฟอ่อนๆ ไม่แรงเกินไป หนังจะได้กรอบแล้วก็กลิ่นหอมด้วย
ไม่เหมือนหนูเลยค่ะทุกวันนี้ชีวิตหนูมีแต่ความเร่งรีบไปหมด
น่าเครียดเชียวนะมีปัญหาเรื่องเงินเหรอลูก
ประมาณนั้นแหละค่ะ หนูอยากส่งน้องเรียนสูงๆ แต่ เป็นได้แค่แม่บ้าน ไม่รู้จะส่งไหวหรือเปล่า
ถ้าส่งไม่ไหวจะไม่ส่งเหรอ
ส่งสิคะ ถ้าไม่ไหวหนูคงต้องหางานเพิ่ม หนูอยากให้น้องหนูเรียนสูงๆ เพราะว่าเรามีกันแค่สองคน
อ่ะของหนูจ้ะ
หืม มันอร่อยเหมือนที่เพื่อนๆบอกจริงๆด้วยค่ะ หนูไม่เคยกินลูกชิ้นที่ไหน อร่อยเท่าเจ้านี้เลย
หนูดูเป็นคนดีนะป้าชอบเดี๋ยวป้าจะบอกน้ำจิ้มสูตรผีบอกให้
บอกหนูทำไมคะ มันเป็นสูตรทำมาหากินของป้า ควรจะเป็นความลับนะ
หนูไม่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหรอ ถ้าได้สูตรนี้ไปป้ารับรองหนูมีเงินส่งน้องเรียนสูงๆแน่นอน
คือหนู
ไม่ต้องเกรงใจหรอกป้าเต็มใจจะบอกเองเห็นหนูลำบากอาชีพเนี้ยน่าจะทำให้หนูมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ต้องสัญญากับป้าหนึ่งข้อนะ
สัญญา สัญญาอะไรคะ
สูตรลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกของป้าถ้าหนูได้สูตรนี้ไปแล้วห้ามไปบอกกับใครนะ
ได้ค่ะป้า
พี่ปุ้ยกลับมาแล้วเหรอ กินมาม่าไหม
กินมาม่าอีกแล้วนะพลอย พี่ซื้อไข่ไว้ให้ ทำไมไม่ต้มหรือทอดกินล่ะ
อันนั้นก็เอาไว้ให้พี่ห่อข้าวไว้ไปกินที่ทำงาน มาม่านี่แหละอร่อยที่สุดแล้ว
พลอย พี่รู้นะว่าเราเบื่อมาม่า ที่ไม่กินไข่เพราะกลัวมันหมดใช่ไหม
ใช่ที่ไหนแล้วพี่พลอยไม่ชอบกินไข่ต่างหาก เออพี่ปุ้ยพลอยได้งานพาร์ทไทม์แล้วนะเขารับนักศึกษาพอดีเดี๋ยวพอมหาลัยเปิดพลอยก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
อืม แต่ถ้าไม่ไหวอ่ะพลอยบอกพี่นะ พี่อยากให้พลอยสนใจการเรียนด้วย
ไหวอยู่แล้วพลอยน้องพี่ก็ต้องเก่งเหมือนพี่สิ
หนูไม่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหรอ ถ้าได้สูตรนี้ไปป้ารับรองหนูมีเงินส่งน้องเรียนสูงๆแน่นอน
พี่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเหมือนกันนะ กินเยอะๆนะ
วันนี้งานเยอะมากเลิกดึกเลย แกหิวไหม จะกินอะไรดีอ่ะ
อืม
เฮ้ย หมวย นั่นแม่ค้าขายลูกชิ้นที่ฉันเคยบอกแกไง
ใช่แน่นะแก
ใช่สิ ฉันจำได้ ไปเร็ว นี่แม่ค้าหายไปไหนมานาน หนูตามหาต้องหลายวันนะเนี่ย
เอ้าปุ้ย นี่เธอมาขายลูกชิ้นแล้วเหรอ
ฉันก็นึกว่าแม่ค้าที่ขายประจำ ขอโทษด้วยนะ
สงสัยป้าคนที่แกบอกอ่ะ น่าจะเลิกขายไปแล้ว
งั้นเรากินลูกชิ้นร้านปุ้ยก็ได้ ฉันเอาสองไม้นะปุ้ย
ส่วนฉันเอาสี่เลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวยืนรอก่อนก็ได้นะคะ
หอมอ่ะ น่ากินมากเลย
ได้แล้วจ้า
อืม อร่อยอ่ะบางนา
รสชาติเหมือนแม่ค้าที่ฉันเคยกินเลย แต่มาซื้อที่ไรก็ไม่เคยเจอ
หรือว่าปุ้ยเป็นญาติกับแม่ค้าคนนั้น
ไม่ใช่ญาติค่ะ เรียกว่าผู้มีพระคุณดีกว่า
เอ้า ป้าคนนั้นนี่ ป้าครับ เอ้า นี่มันแม่บ้านที่เคยอยู่บริษัทเรานี่
ใช่แก แต่ตอนนี้ปุ้ยมาขายลูกชิ้นแล้ว อร่อยมากเลยนะ
ใช่ ลองชิมของฉันก่อนก็ได้นะ ฉันสั่งมาหลายไม้
หืม อร่อยเหมือนที่ฉันเคยกินเลย
นั่นดิ ปุ้ยไปเอาสูตรน้ำจิ้มรสเด็ดนี้มาจากไหน
เป็นสูตรน้ำจิ้มผีบอกจ้า